ถือกันตีละลึกเลื่อย ลาเมื่อยก็ยอมอดสนองคุณแทนทดพอแพ้เที่ยงเท้า คิดเห็นขาวขณะนั้นฝันคอยสีง้อยแผ่น ได้สืบนั่งบัลลังก์แทนสนมแสนหมื่นหอยคอยเกี่ยวบ่เปียวสวง ว่าแต่บทบาทกวงแนวพอคนิ่งหลาย กำจัดให้มันสูญตอนที่ลุ้นสิยอตอน แสนหลับนอนก็ยังเพื่อละเมอนำแต่คำสั่ง ศัตรูใหญ่อยู่ในวัง อาสาพังไอ้มุนมา บ่เหลือกลาง พอพญาเดนอง โอ้ย ในยาม แค้น ไอ้รอจังหน่อยนะครับเออ จนสิถึงวันแล้วแล้วพระองค์ตัดสั่ง ให้ประหารแข่งขาศัตรูหายอยู่แต่ละ มือนี้ละ คันธชัยจะต้องกลายเป็นเพชรฆาต เสด็จพ่อจะต้องภูมิใจในตัวคันธชัย คันธชัยต้องกลายเป็นที่หนึ่งในเพียงคนเดียวเท่านั้น <laughs> เอาทหาร เล่นหน้าตาตื้นเนียงหน่อยดิฮะ
ขอถวายบังคมองค์ชาย เดี๋ยวนี้นักโทษที่ชื่อคันธพะได้แหกคุกหนีแล้วพะยะค่ะ
ฮะ นักโทษแหกคุกกับที่ทหาร
พะยะค่ะ
มันเป็นไปได้จังไหนวะฮะ
ทหารมาบอกก้าวกระบอกมาแก้นมาทูลองค์ชายเลยพะยะค่ะ
เอาจังสิทหาร เจ้าต้องรีบนำความนี้ไปทูลแก่เสด็จพ่อโดยเร็วที่สุด
พะยะค่ะ
ส่วนเราสิไปลัดทางมันสิไปนำลากความกลับขึ้นมาเองไปทหารปะ
ทูลเชิญเสด็จพะยะค่ะ
ไอ้บอย
นี่ไปได้
ผมดีใจแห้งๆมือนี่สิได้พ่อหน้าแม่สิได้พ่อหน้าน้องสาว ความเป็นพ่อและคิดพ่อหลายครับ
อ้าว บักนักโทษขันธพะนี่ หนีเสือฟ้าจระเข้ขัดกับมึง เอาละ นี่คือเวลาตายของมึงเว้ย
พี่น้องเอ๋ยเมื่อพ่อกับลูกเผชิญหน้ากันโดยที่บ่รู้ว่าพ่อกับลูกกันแท้ๆการสู้รบจึงได้เกิดขึ้นแบบชุลมุน แต่ทันใดนั้นคันธชัยได้เสียหลักลงลงไปคันธพาได้เกิดดาบขึ้นเพื่อสิปิดชีพแต่โดยจิตสำนึกว่านี่คือลูกเขาว่าสามารถทำลายได้เขาจึงพาแล่นหนีไปอย่างรวดเร็ว สาวกาสีแม่ยายสาพร้อมสาวกาลิกาเมื่อหู้ข่าวว่าลูกสิข่าวพอจังได้พากันเฝ้าแล่นเพื่อที่สิไปห้ามบ่ให้ลูกไส้ข่าวพ่อบังเกิดเก่า แต่ด้วยร่างกายของคันธพะที่ผอมโซ่เหน็ดเหนื่อยหมดหนทางต่อสู้ เขาจึงได้เสียท่ายกับคันธชัยคันธชัยในโอกาสจึงเฝ้าเอาดาบจ้วงแทงเข้าข้างหลังของคันธพะทันที
โอ้กูเมื่อยไหม มึงคิดว่ามึงสีนี้กูรอดป่ะฮะ โอ้ เฮ็ดให้กูเมื่อยนะมึงนี่เนาะ อีลักคือเวลาตายของมึงเหรอเว้ย เอ้า แม่ แม่ครับ แม่มาไหนจากไหนนี่ครับแม่ แม่มาก็ดีแล้วครับแม่ แม่เห็นป่ะครับ คันจะใช้ขามันด้วยมือของคันจะใช้เองคันจะใช้ชนะแล้วครับแม่ คันจะใช้ชนะแล้วครับแม่
ผู้ใดว่า จะเป็นผู้ชนะ จะเป็นผู้แพ้ศัตรูต่างหากล่ะ คนที่นอนจมกองเลือดอยู่นั่นน่ะ ก็คือพ่อมังกรดำของเจ้าเองนั่นนะใช่
แม่เอาอย่างมาโอดิครับแม่ พ่อของคันธชัยคือองค์ชายจอมไต่อยู่ในวังคุณ ส่วนมัน มันมันเป็นพ่อของคันธชัยครับแม่
ความจริงบักหลานี่คือพ่อของเจ้าในคันตชัย ส่วนจอมแต่น่ะพากับแม่ของเจ้ามาจากพ่อของเจ้าเจ้ายังมาพ่อยังยัดเยียดความผิดทุกๆอย่างให้พ่อของเจ้าเป็นผู้รับกรรมเดี๋ยวนี้จอมไตน่ะยังคิดไล่บ้างแผนสิบพุกปั๊มสมัยข้ามน้องสาวของเจ้าอีกต่างหากในคันตชัยพ่อเสียถามพี่น้องหลายๆบางนี่ก็ได้
แม่นอีหลีตีครับแม่ป้า
แม่นอีหลีจ้า
พ่อ พ่อ พ่อครับ พ่อ ข้าจะใช่ขอโทษครับพ่อข้าจะใช่ไม่ได้ตั้งใจครับพ่อ
ลูกหลาน แม่ของเจ้ายังไงพอตาย แม่คงจะตายสมใจแม่ของเจ้าแล้ว
สีไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่กันตัวใช่ไหม
พ่อ พ่ออย่าให้ข้าจะใช่เป็นบาปเป็นกรรมนะครับพ่อ
ลูก พ่อ ปล่อยเจ้าเป็นบาปเป็นกรรมดอก พ่อขออโหสิกรรมให้เจ้า
อีกคือพอใจดีๆไว้
พ่อขอฝาก สบายคำ ดูแลน้องให้ดีนะลูก
พ่อ พ่อต้องมาเป็นอย่างนี้ครับพ่อ
แม่ครับ พัน พันพะ
พ่อ
ไม่ไหวแล้วครับ
พ่อ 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 ปานฟ้าปานเปียง พ่อหูเรื่องจนแห้งหายพ่อมาตายย้อนเฮาทำจากว่ากัน เอียง เจ้า ปัญญาเบาบ่หวนหูเห็นว่าพ่อเป็นศัตรู เลยจองล่างไปทางเสื่อม มารดาเหียมเมยแอบพ่อหูบนเรื่องลาว พอมาดาบย้อนอ่อนเท้า ลูกสายเรากะทำผิดเหลือใจเด ชีวิต คือต่างคนนอบนพื้น แม่นแม่ชนละนี้เกิน เอาชีวังยังพร้อมยินยอมว่าใส่สวง เกินเอาอังขนังสวง ลงลมหลวงเพื่อนยอกได้พอ กองน้ำตาได้นอง สิบแผ่นดินสาว เป็นฟ้า บ่ลำคาป่านคุณโน มันดาโตสังทางพวม บ่หำมา นอพอหู ตาเหลียวดูเลือนล่างทั้งบิดา นอนตัวไง เลือดน้องไหลอาบพื้นสงสะอื้นสิดันแด่เดน้อง พอเกิดมา เพื่อภัย ขอแก่ต่างบ่หวังเฉยพอผมเอ้ยให้รับตา อย่าห่วงหลัง พวัง ใจ พ่อครับ พ่อบ่ต้องเป็นห่วงผม บ่ต้องเป็นห่วงน้องกับแม่ได้อครับพ่อ แต่ในใจมันเจ็บช้ำตกกระเทินมามีกรรม ตามแพ้บ่แค่เรื่อง จอมไต่ทานพญาเมือง อย่าหวังเลยว่าสิคน โอ้ยคงเงา บ่าวพานังเอ้ย โอ้ย พี่น้อง พ่อครับ ท่านจะใช้ขอกราบศพพ่อเป็นเทือสุดท้าย ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าพเจ้า ได้กลับขึ้นมาเกิดเป็นลูกของพ่อคือเก่า แม่ ขอให้แม่นำศพพ่อไปไว้วัดเพื่อบำเพ็ญกุศล ส่วนคันธชัย สิไปนำข่าวบักจอมไต
มันจะใช่ อย่าไปนะ
นี่มันเนี่ยเป็นพ่อคันธชัยต้องตาย บักจอมไต มึงต้องตาย
จะใช่ กลับมาก่อน อย่าเจอ กาสีขอโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างกาสีเป็นคนผิดเอง ผิดจนน้อยยังกลับขึ้นมาอีกวันไหนแล้ว กาสี จะสิมาสำนึกผิดในตอนนี้มันก็สายเกินแก่ ทางที่ดีจะไปเอาถูกมาขอกับมาผัวของเรา
ศพเมียนภาพเราซาบันนี่เอาไปวัดไปว่าไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลซะเออเหตุจังไดใดมันได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้ เอาจมเอาไหวบ่อยเจ้าแข็งแรงตัวข่อยจมบ่ไหวดิ ตัวข่อยเป็นเมยิ่ง เอาฮะเนี่ย ตัดอกตัดใจสลากา
อ่าซัวซัวและนักแสดงก็ห้องนี้ครับ ครับนิทานเรื่องตีนช้างเหยียบปากนกก็เกือบสิจบสมบูรณ์นะครับผมคำว่าตีนช้างเหยียบปากนกคำโบราณอุปมาอุปไมยไว้ว่าผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ผู้มีอำนาจที่เหนือกว่าชอบข่มเหงคนที่ด้อยอำนาจวาสนานะครับฉะนั้น จอมตายหลังจากที่ ข่มเหงผู้นั้นผู้นี้ในที่สุดก็ต้องมาตายย้อนคมดาบของลูกเลี้ยงเจ้าของและกาสีหลังจากที่นอกใจสามีปั่นใจไปคนอื่นผลสรุปสุดท้ายก็คือบ่เหลืออีหยังแม้แต่ลูกแม้แต่ครอบครัวกับตัวเองกลายเป็นบาไปนะครับผมนิทานเรื่องนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนได้ครับวันนี้ทีมงานระเบียบศิลป์ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มารวมฉลองสมโภชของทางคณะเจ้าภาพเพิ่นนะครับผมคือเสียสุใจที่โอกาสกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์โดยเฉพาะวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณไปยังพระเดชพระคุณดรพระครู พิสารนะครับชัยธรรมที่ให้สถานที่และให้ที่พักที่เช่าห้องน้ำห้องในให้กับระเบียบศิลป์ได้พึ่งพาอาศัยกันนะครับและสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมยังไงก็ขอพี่น้องซอยกันอนุรักษ์ สิ่ง สำคัญทางศาสนาไว้และก็ซอยทนุบำรุงสร้างกันจังขาดนี่ก็ใกล้สิแล้วพี่น้อง ขอแรงเชียร์และและนำจิตนำใจจากพี่น้องซอยกันสร้างต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ